เมื่อกี้กูยัง
โอเคครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนิวเองนะครับ อยู่ในช่องของเกมมังงงทีวีวันนี้เราก็เล่นกับเพื่อนทีมเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม ฆาตกรครับ แต่ว่าฆาตกรครั้งนี้จะเป็นแบบปลากลัวผสมกับเป็น killer ได้สองคนอะไรประมาณนี้แล้วคนธรรมดาสามารถยิงธนูถ่วงเวลาได้ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน
ห่วยไว้ใช่ไหม
เฮ้ยมึงหยุดวิ่งดิ
มากูขอ
ทุกคน
เอ้ย มามากูขอก่อน
เฮ้ยจะตีอะบีเอ้ยบีตีจะตีดิบี
เริ่มเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคทุกคน
เอ้ยสีเขียว
ไอ้ปั๊มเลยไปก่อนไอ้ปั๊มเล่นสีเขียวแล้วเป็นทหารเอาเก็บเอาเก็บดิเฮ้ยเอามาทำไม
อันไหนอะ อันไหน
เก็บเก็บไว้ตัวเดี๋ยว
อันไหนอะ
เออเก็บไว้ที่ตัวเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บอ่ะ
ตอนตบ เอาตอนตบอีกทีมันก็มันจะเข้าตัว
มึงเคยเล่นฆาตกรแล้วนี่
ไป
ตาใครตากูแล้วไงสัตว์ เอาไม่ฆาตกรเดินเลยคนนึงเลยคนนึง
ไอ้นิวเออไอ้นิวแล้ว
ใครใครจะเข้าไปไอ้รักอะ
สีเขียวไอ้ไอ้นิวแล้วสีเขียวอันไหน
เก็บไว้ที่ตัวดิสัตว์
สีเขียวครับผมได้สีเขียวผมได้สีเขียว
เอาตายวี
โอเคให้บีก่อนเลยให้เกียรติเพื่อนก่อน
ได้เลยไอ้เหี้ยไอ้ killer
กูรู้
ไอ้นิวเอ้ย
ให้หลบไปดิ
ไอ้ชา
นิวสีเขียวนี้นะ
ไอ้ไอ้ปั๊มลูก
ชาไม่ต้องไอ้ชามึงได้สีเขียวได้เป็นทหาร
ได้สีเขียวแล้วไอ้รักไป
เก็บให้หมดเก็บให้หมดคนแก่
ไปไปไป
ดูมันบังกูดิ
ห่วยไว้สัตว์
กูไอ้
จะไต่
เก็บ
ไอ้ชา
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
แล้วเว้ย
ไอ้บีเอาเอาเอาหมวกไป
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
ไปกูเอาธนูมาละเอาหมวกอ่ะเอาหมวกด้วย
กูไม่ กูคลิป
ซอมบี้สามารถเอาเอาเอาไม้ทองได้แค่อันเดียวนะไอ้ไม้ทองอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมัน
ใครของใคร
ไหนอะ
ของของคนอ่ะเอ้ยซอมบี้ซอมบี้
อ๋ออันเดียวนะอันเดียว
มาแล้วยืนตามจุดที่กูวางบล็อกไว้
อย่าตีดิไอ้
ไป
เฮ้ยใครตี
ขอโทษรักกู
เหี้ย
วะไอ้เหี้ย
หากูหาลูกธนูอยู่
เฮ้ยแล้วใครใส่หมวกซอมบี้เนี่ย
กูกู
มึงเป็นใครเฮ้ยมึงไม่ใช่ฆาตกร
มันแม่ใช่ไหม
เฮ้ยเอาดีๆมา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 
เฮ้ยมึงอย่าตีกันนี่ขี้กูเริ่มรำคาญแล้ว
ไม่รักกูหา
เออกูรำคาญแล้วเนี่ยเหี้ย
กูหากูหาลูกธนูเฉย
มาละ
เหยียดแม่ตีอยู่นั่นแหละตีหาโคตรแม่
มายืนตามจุดดิเฮ้ยมีบล็อกอยู่อ่ะ
เฮ้ยบล็อกสิเนี่ยบล็อกเหล็กเนี่ยมึงก็ยืนดิ
เฮ้ยพวกคุณควายปะเนี่ยเออ
ไอ้ช้านู่นเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวก็ โอ้ย
<laughs>
ดูมัน
โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงคน
นับหนึ่งถึงสิบ
คนคนนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออคน
หก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเก้า
อ่ะไปวิ่งไปก่อนวิ่งมาเร็ววิ่งปากลัวไปวิ่งไปเรื่อยจะเลิกกดปุ่มสีแดงปุ่มสีแดงคือมนุษย์ชนะหนึ่งสองสามคือธนูห้ามยิง
นะ กูมาติดอะไรตรงนี้
killer ตายธนูคือต้องยิงกับยิงแค่สกัดเวลาไว้ ไม่ให้ killer ค่อยเข้าฆ่ามึง
แหมกูรู้สึกแล้วกูเจอ
ส่วน killer คือต้องฆ่าคนให้ได้
กูเจอสูตรนี้กูจำไปเลยบล็อกนี้ต้องทำไง
เฮ้ยสวัสดีครับชา
แป๊บนึงดิทุกคนแป๊บนึงดิทุกคนเดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นวัย
กูขาไอ้เหี้ย
อะไรครับเนี่ยอะไร
รุ่น
ฉันรอนายมาชอบ
ครับเนี่
โอ้ยกูเทปมากวด
ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันกระโดดไม่ข้ามวะ สวัสดีบี
กูมาแล้ว
เฮ้ยอย่าช่วยให้ค่ะไม่ตาย
เรียบร้อยจุดเกิดไม่ต้องมาแล้วไอ้ปั๊บมึงตายแล้วไอ้ชาด้วย
อืม
ไม่เออไม่แล้วกูไม่
อืม
เฮ้ยตามรักตามรัก
แล้วกู
เป็นผีแล้วไอ้เหี้ย
เร็วตามรักเหลือรักคนเดียว
อะไรเลยแล้วคนเดียว
ตามอยู่ตามอยู่
รักกูคือความหวังของหมู่บ้าน
เย่เย่เย่จริงจังเกมมิ่ง
เชื่อคนนี้ไหม
กูบอกเลยไอ้เหี้ย
ทีมโง่ไงเหี้ย
โง่
อย่าว่ากูอย่างนั้นสิกู
เฮ้ยเหี้ยรักยิงธนูได้ตรงเนี้ยถ้าถ้าถ้าคนอยู่ตรงไกลๆอ่ะ
กูกูกระตุกนิดนึงอะ
แต่รักไม่ยิงว่ะ
ถ้าไม่จะกด
กู
ช่วยต้องมาที่ไว้
ไอ้รักไอ้รักกูความหวังของหมู่บ้าน
ฮัลโหลเจ็บเลย
ไปตายซะ
เออเออ
มันค้างอะเหมือนมันมีคนน่ะ
เก็บของ
ดังนั้นเอาไอ้สองคนไอ้สองคนที่
มันดูดอะ
โอเคตาแรก killer ชนะไปตาต่อ
สุ่มเป็น
อะไรออก
อันนี้ผมได้สุ่มก่อนนะเมื่อกี้ผมชนะละ
อะไรออก
เอ้า
อะไรออก
ได้เป็น killer ทุกคน
ไม่ไม่เอาใหม่
อะไรอ่ะ เอาออก
อ่ะบีไปซุ่มก่อนบี
บี ออก
เฮ้ยบียังไม่ถอดหมวกเลย
สาม สาม
ชุบ
ไม่รักคนแรกเลยก็ได้
ชุบ ชุบ
อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน
เออเอานิวนิว
ชุบอ่ะกูไอ้นี่คน
อ่ะ
นิว
สุดท้ายนี่กูคน
ไอบีสุ่มยัง
เฮ้ยเร็วๆดี
สี่นะ
ไอบีสุ่มยัง
กูว่างเดี๋ยวกูส่งมันมันเดี๋ยว
เร็วๆไอ้ฝุ่ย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 
บีเดลบีคนสองไอ้ปั๊บคนสามกูคนสี่ไอ้ชาคนห้า
กูได้เป็น killer อีกแล้วทุกคน
รออยู่นี่ไงกูรออยู่
ตัวได้เป็น
อ่ะมึงได้เป็นเหรออ่ะเรียบร้อย
อ่ะไปวางเราก็เป็นเออธนูกัน
อ่ะพอที่พวกเราได้สองคนได้เป็น killer อีกแล้วนะ
กูได้สุ่มยังวะ
กูขอไปฟักทองแมนแล้วกันนะ
อ่ะสุ่มพวกมึงได้สีเขียวมึงจะสุ่มทำไม
กูก็ได้นี่ กูได้สีเขียวแล้วมึงพูดเราได้สิ
เออใครได้สีเขียววะเมื่อกี้
ไอ้ปั๊บ
อะไรกูเออ
เออไปไป ไปไปเอาเอายัง
อะไรนี่ไงกูไม่ต้องสุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
เออลีลาเยอะพวกมึงอย่าพูดมากมา
หนึ่งกูน้ำด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะเอานับหนึ่งถึงสามห้าหนึ่ง สองสามสี่
ตัวตัวตัว
ห้าไปเลยไป
พวกมึงดักเลยพวกมึงดักยิงดิ
โอเคโอเคโอเค
กูหามุมดักยิงก่อน
แปะเออไปตั้งนานเนี่ยเออไปตั้งนานเนี่ยเราก็ดักดึงตรงเออเออตรงสีแดงให้
เฮ้ยเดี๋ยวกูบ้า
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เร็วๆกูสาเสียสละชีพ
กูดักยิงให้อยู่
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนยิงไม่
เฮียอะไรกัน
ไอ้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเน็ตไอ้เหี้ยเน็ต ยิงโดนแล้วเออแล้วมันก็ไม่
ตายหนึ่งไอ้
กูสายิงโดน
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยเน็ต
เก็บธนูเก็บธนูมันด้วย
ไอ้เหี้ยเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตมันดีเลย
เฮ้ยบีเล่นยากว่ะบีเอาหัวฟักทองมาใส่เลยว่ะ
ฟักฟังโง่ดีเฮ้ย
เอา
เอ้ยครั้งครั้งครั้ง
ไอ้เหี้ยก็พวกกูตายกันแล้วไอ้มา
เฮ้ยมันค้างอ่ะแป๊บนึงดิแป๊บนึง
ชามา ชามาดิมาชามาดิมา
เฮ้ยเราให้โอกาสมันก่อนอย่าเพิ่งไปบีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราให้โอกาสมันก่อน
เออ
ฉันจ้องมองนายอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมันค้างอ่ะเหี้ยอะไรวะ
เจนบีเรารอรอให้มันไปก่อน
เรารอให้โอกาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ให้โอกาสมัน
เก่ามาในมือ้
อุ ยเหี้ยบัก
เขาเจ็บหลัง
ดาวแล้วทุกคนอ่ะ
เจ็บกันแล้วตาย
ตาย
เด้ออย่ามัน
ไอ้ก็เน็ตไอ้ละไอ้เหี้ยก็เน็ตมันแลบ
เนี่ยมัน
ชีวิต
ไอ้ชาห้ามไอ้ชาห้าม
ชอบหล่นน่ะ
มึง auto jump ดิรัก
กูใช้นี่ตี
auto jump อ่ะเป็นป่ะ
เย็นผ่านแล้ว
อ่า
เย้ตามต่อไปเถอะ
วิ่งดิ no
ตีซีเรียสกันอยู่
ไปไหนไม่สาวน้อย
ไอ้เหี้ยโกงอ่ะ
ไปเล
Hello
ย
ไอ้เหี้ยนี่ขี้โกงโอ้รับไม่
ฮัลโหล
Hello motherfucker
ได้
ไอ้ชาไปไหน
Hello boy
เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้บีเอาต่อดิ
ได้กูตา
เอาดิจุครับจุ
ไอ้เหี้ยมันก็ปุ่มสีแดงแน่เลย
ชูอะไร
กูสาฝันเอง
ไอ้เหี้ยเน็ตไอ้ชาเพิ่มไปเน็ตไอ้เหี้ยเน็ต
เด้อกู
เฮ้ย
ต้องตี
ค้าง
อ๋อรถ
ดูกูก่อนเถอะจุ
เฮ้ยเร็วมันไม่กดเร็วเร็วเร็วไอ้บีไปบีเร็วบีบีบี
ข้าพิง โอ้แบบนี้สักเลย
เฮ้ยมันค้างอ่ะอุ้ย
ไอ้นิวตกอีกแล้ว
เอาดีก่อนนะ
จะตายแล้วเร็ว
อะไรวะไปมาวะ
ดีก่อนนะ
ไอ้รักกดปุ่มเลย
เฮ้ยอยากเอา
ไอ้รัก
อะไร
ตุ้ม
เฮ้ยมันค้างอ่ะอุ้ย
นี่เขาตอบเลย
เย่ก็ปุ่มแล้วเย
เฮีย
ยัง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 
่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรักจุกแน่เลย
จะแม่งยังตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนะโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห
ชนะเหรอรัก
้
เออไอ้เหี้ย
มาหี
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
แพ้แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็ช่วยกลับบ้าน้
โอ ไปไป
เย่ชนะเย่
ไอ้ละไอ้ละปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟปิดไฟด้วย
ฉลองชัย
ไอ้เหี้ยแพ้โอ้ โอเคไปดูตาที่สองกันทุกคน
เอ้ย
อะไร
โอเคทุกคนผมผมเรียบร้อยแล้วผมได้เป็นคนนะต่อไปไอ้รักไอ้ปั๊บได้เป็นฆาตกรนะครับ killer ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอายังเหรอ
ไอ้เหี้ย
แปด
เอาไปเลย
น่าจะหลอนอะไรเหี้ยเนี่ยเก้าสิบเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ยทำช้าๆดิใจเย็นๆ
แปด เก้าสิบ
พ่อมันจะแฟดเลยตัด
<laughs> ไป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 เลยรีบไป
เฮ้ยตีกับพ่อไงชาไอ้ตีก็
ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงธนูช่วยช่วยช่วยดันไปปะล่ะ
ช่วยแม่งไง
โกยนายหี
เฮ้ยมีคนตีกูโอเคขอบใจกูไปแล้ว
โอ้ ดีดี
ไอ้มีเร็วๆกูคือว่าแบบว่า
อะไร
กูเลือดน้อยสุด
อะไร
อะไรอะไร
กูว่าตายตายทั้งแบบ
เอาต่อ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 
ไอ้นี่ช่วยโลกอันนี้ไว้
ไม่ง่ายตายทั้งแบบ
ไปไปกูเฮียกูช่วยพวกมึงไว้เนี่ยไอ้สัสไอ้ปั๊บรีบไปกดปุ่มรีบไปกดปุ่มเร็ว
โอ้ กูติดเลย
เอ๊ะกูอยู่น้ำสุดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ชาไอ้บีรีบกดปุ่ม
กูอยู่ไกลสุดเลย
ไม่กูให้มีไปก่อนเลยกู
ไอ้ชาทุ่งเวลามาให้บีไว้
กูเป็นตัวรอด
ที่แม่ตอนแหลมันมาไม่ถึงเลยสัตว์
ก็มาอีกที
ไอ้เหี้ยกูตายเลยอ่ะ
ตี
เย็ดแม่ชากูแอ
เอ๊ะแล้วกู กูกูชนะนะชนะนะ
โอ้เย็ดแม่ปั๊มแทงดิ
โอ้ยขอบใจไอ้เอาเอาแล้วแบบ
เอ้า ไอ้จ้า โกงไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงไม่ฆ่ากันนะ
ไม่
มันโดน
ไอ้ ไอ้รักมันตีแล้วไอ้ไอ้ปั๊บอีกโอ้โหอ๋อไอ้กลับกลับ
โอเคพวกเราผมผมตายนะผมไม่สามารถดูได้นะครับทุกคน
มันโดนไปแล้วไอ้รัก
โอเคถือว่ากูตาย
เอ๊ะชนะแล้วแน่นอนจะกดปุ่มมานะ
โอเคไอ้ชา โอเคไอ้ชาตาย
ก็เลยก็เลย
กำลังมาถึงใกล้แล้ว
เฮ้ยเฮียรักดูข้างหลังด้วย
อยากทะลุแมปเข้าไปมากเลย
เฮ้ยเฮียรักมาแล้วแน่เลย
เออ กดแม่งเลยกู
อ้าวเรียบร้อย
เห็นแม่จะบอกเลยสิว่ามันโกงจริงเนาะ
ไม่
ไม่
แล้วมึงเอาอย่างนี้ถ้า
พูดเลย
คือมันได้เปรียบสองอย่างเลย Survivor กับ Killer อะ Killer ถ้าถ้าเราตามทัน
เฮีย
ไม่หวงไม่ทำอะไรมา
ก็มาเองเลย
ไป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 
ไอ้รักทำได้รักทำได้
ไม่จะไม่ต้องยุ่งอะไรก็ห่วงอยู่ไม่โกงก็ห่วงอยู่
คือทุกคน ขอขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอว่าเราจะไปเล่นเราเล่นเราจะไปเล่นรอยันตาต่อไปนะครับแต่อันนี้เป็นเกมง่ายๆของพวกเรา
อะไรโง่ อ่า
ไปเล่นเราเราไปเล่นรอยันกันทุกคน
มามันมามัน
มาดิมาดิครับ
ขอตัดการให้พวกมันปัญญาอ่อนกันนะครับทุกคน
ไอ้สัตว์
อะไร
โอเคทุกคนนี่คือรอยันนะครับเราจะไปเล่นรอยันกัน คือรอยันเราเล่นเราเล่นเกมทั้งหมดสองตานะครับ เฮ้ยเราเล่นหมดสามตาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเล่นเพราะว่าไม่มีอะไรเล่นจริงๆก็ขอไปด้วยนะครับอันนี้รอยันด้านป่าไม้นะครับเราจะมีกล่องทั้งหมดแปดกล่องคือกติกาก็คือจะประมาณนี้นั่นแหละครับ มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวเราเพื่อนเข้ามาก่อนนะครับทุกคน
เฮ้ยเอาไปเลยกูว่า
เดี๋ยวเราให้มันเข้ามา <coughs> คือทุกคนฟังกติกาฟังกติกานะมันจะมีสามกล่องโชคเฮ้ยฟังดิ มันจะมีสามกล่องโชคดีคือกล่องแรกจะมีชื่อกล่องเกาะเพชรเกาะสองสองถือขวานเพชรและกล่องสุดท้ายจะมีของทั้งหมดในกล่อง
เหี้ยแน่เหี้ยพีโดนแน่
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งเก็บของ
อยู่ดีไอ้ไอ้ปาก็ยืนตรงประตู
อ่ะมันจะมีกล่อง มันจะมีกล่องสุดท้ายมีของห้าอย่างปกติในกล่องมันมีของแค่สองอย่างจบไปเริ่ม อย่าเพิ่งไอ้ป้าอย่าเพิ่งเก็บกว่าบอกว่าเริ่ม
ตีหาพ่อ
มาอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยมึงรอไปดิ
อยู่เฉยลงมาตรงนี้ ลงมาลงมา
โอเค
เอา
อ่ะอยู่อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยิบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปฟาร์มของบอกต้องบอกว่าต้องให้ไอ้นิวบอกว่าเริ่มเกมก่อน
อย่าเพิ่งหยิบ ถูกต้อง
ลงมาดิ
มาลงมาดิสัตว์
คนฟ้าใครจะตีกูวะ
ใครวะมึง เฮ้ยลงมาหมดอย่างวะ
มาแล้วมาแล้วดูดูดิ
โอเคเริ่มได้ ฟังของก่อนนะใครใครเตรียมพร้อมนะ
เฮ้ยกูเจอพิษ กูเจอเต่าก่อน
เฮ้ย
มึงก็อย่างตีกูโดด
ไอ้เหี้ยอย่ากูรู้มึงจะเอากรอบเพชรไอ้เหี้ยตรงนี้มึงเจอเมื่อกี้
เอ้ยไม่จบเพชรเลย
ไม่ใช่กล่องเพชรนะกูไม่รู้
จะเอาเลยไหมล่ะ
เฮ้ยด่ามาเป่าพ่อ
จะเอาไหมล่ะ
เอาอะไรไอ้ไอ้นิวได้เปล่าธนูกับเพชร
เอาปะล่ะไอ้สัตว์แล้วมึงจะเอาปะล่ะแล้วมึงจะเอาปะล่ะกูได้กรอบเพชรอ่ะ
พ่อมึงธนูธนูธนูสามกองไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเอาลูกธนูเอาธนูมาทำไมเฮียอะไรเยอะแยะ
เฮ้ยใครอะ
แดมไปแดม
เฮ้ยมันจะมีกล่องหนึ่งที่ไอเนี้ย
เฮ้ยมึงอย่าตีกูดิ เอ้า
เฮ้ยใครตีวะ
ไอ้เหี้ยชาเย็ดแม่มึงจะตีน้ำเหี้ยอะไร
ใจเย็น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 
ไอ้สัส
ไม่กูหมั่นเที่ยวไอ้นี่มานาน
ไอ้สัสแล้วมาตีกูด้วยนะ
ยังไม่พร้อมยังเพิ่งเริ่มดิครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกู
หมาเย็ดแม่
เฮ้ยอย่าเป็นเยอะดิเดี๋ยวเว้ยเป็นไอ้บัวเฮียนั่นเฮ้ย เฮ้ยมีคนได้ของห้าอย่างแล้วใครวะ
ใคร
นี่กล่องหนึ่งมีของห้าอย่างอ่ะ
กล่องหมดเลยอ่ะ
ไม่มี
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้เบียร์
ปกติของอ่ะจะมีแค่สองอย่างใครได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไม่มีใครได้เลยเหรอ เอ้าทำไมกล้องมันหายไปอ่ะ
กูก็ไม่ได้อะ
เฮ้ย แล้วใครได้ขวานเพชร
ถ้ากูได้
กูไม่ได้กูใช้เกาะเพชร
ถ้ากูได้ขวานเพชรกูได้ขวานเพชร
มึงได้ขวานเพชรนะโอเคบีได้ขวานเพชรนะครับแล้วใครได้ของห้าอย่าง
ไม่มี
กูได้แค่ขวานมา
จำได้กูเอาของห้าอย่างในกล่องนะเฮ้ย
ไอ้พวกของที่เป็นเพชรใช่ไหม
คือแบบกล่องเดียวมีห้าอย่างใช่ปะเอ้ยไม่มีกูไม่ได้
เออกล่องเดียวมันจะมีห้าอย่างเลยที่มันโชคโชคดีอ่ะ
กูไม่ได้ว่ะเฮีย
มา เอายัง
โอ้ยกูจะเจาะเข้าเนี่ย
เริ่มเลยเริ่มเลย
มา ไม่กรอบไม่เข้าพี่รู้ไม่มีแอมมันทองก็เข้าแน่นอน
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
คุยไอ้ชายสัตว์
โอ้ยไอบีกูอุตส่าห์เป็นพวกกับมึง
เป็นพวกเหี้ยนะเข็มทิศเข็มทิศอ่าเจอเข็มทิศแล้วไอ้สัตว์
กูกูมีกูกูกูมีสามอันแล้ว
ไอพวกหักหลังไม่อยู่แล้ว
บอกให้มาเอ้ย
ไอ้ช้าไม่งไอ้เหี้ยบักไอ้ช้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่าใหม่ฮัลโหลเฮ้ยด่าเฮ้ยด่าหายหาย
ไม่เกี่ยวครับแล้วช้าก็เรียบร้อยแล้วแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันบักไอ้นิว
เอาก็ตายอะสิอะไรถามผมทำไม บางบางคนก็ไม่ได้หลับ
มันยังอยู่คามือมึงอยู่เลย
ไอสัตว์ช้า มึงยากูไหมล่ะ
กูจุ๊กดีกว่ากูจุ๊กหนี
เฮ้ยไปไหนช้า
จุ๊กหนีดีกว่า
ไอ้ไปไหนช้าไปไหน
กูจุ๊กอะไรกูจะจุ๊กอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยด่าหายกูเดี๋ยวกูหนีแป๊บ
มันอยู่คามือมึงเลยแต่มึงไม่เห็น
ไม่ ด่าเออเนี่ยเออด่า เออด่าผิดน่ะ
เฮ้ยชื่อบีแอบเหรอวะ
ใช่
ไอสัตว์ไอเชี่ยรักด้วยแน่เลย กูว่าแล้วหายไปไหนมันแอบต้นไทรมันแอบต้นไทรเชื่อกู
ไอ้สายส้ม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ฮะ
no
โน้ยช้า
ห้ามขุดบล็อกดินขุดต้นไม้นะ
นะ
ห้ามขุดบล็อกดินขุดต้นไม้
เฮ้ยไอ้รักอยู่นี่ทุกคน
เอาเย็นแม่มึงอย่าตีกูดิไอ้สัส
เอามาคุยอะไรล่ะเอามาดิ
อ่า
เอาไอ้นิวกลับไปไอ้บีไอ้บีมันส้ม
ทุกคนมันลุมกู
เอาไอ้บีก้อนไอ้บีมันส้มไอ้สัตว์ตีกว่า
ไหนวะซุ่มไหนวะเพื่อนซุ่มไหนวะเพื่อนตายหนึ่งห้ามห้ามลงมา ไอ้เชี่ยชาโคตรน่าสงสารเลยวะ
ไปแล้วจ้า
ไงไหนป้าเพื่อน love มาเรียเพื่อน love มาเพื่อน love ไหมกูฆ่าหน่อยเพื่อน love ดูก่อนด้วยเพื่อน love เฮ้ย
สวัสดีจ้าเพื่อนเลิฟไปแล้วช่วยกูหน่อย
ตายไม่เกี่ยวไม่มีการช่วยครับตายมีแค่
ฝั่งใครฝั่งมัน
เออถูกต้อง
รู้แล้วรู้แล้ว เออแล้วผมมองหน้า
love ไปไหนเพื่อน love เพื่อน love
ใครเพื่อนมึง
เพื่อน love ไปไหนกันจ๊ะผมไม่ อาเจ้า
รถการตัวรอดใหม่แล้วนี่
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยบีหายไปไหนวะ
ตัว
เฮ้ยอ๋อ ไอ้เชี่ยนี่เหลี่ยมเยอะ
เดี๋ยวสักไง
โอเคตายหนึ่ง
เอากูรู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยขึ้นไป
ไอ้บีอยู่ข้างบน
เดี๋ยวใจคุณ
เอาไอ้ชา
อ้าวก็มึงไม่ตายกูให้มึงลง
ไอ้ควาย
ซื่อๆแหกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีของไอ้รักคนนี้ไปเลย
เฮ้ยคุยเอ้ย
มึงตายแล้วใช่ป่ะมึงตายแล้วใช่ป่ะ
ไอ้เชี่ยปั๊บอะกูฆ่ามันเองแหละ
เหลือเหลือกี่คน
เฮ้ยลงมาทำเหี้ยเนี่ย
ไอ้ชา ไอ้ชาปล่อยกูมา
ที่ชาหน้าสาม
เออเหี้ยชีวิตอนาถ
ไอชาไอไอบีอยู่ไหนวะ
ข้างบน
เดี๋ยวใจ
เหี้ย
ต้นไม้เหี้ย
ใจคุณ
เห็นแม่
เฮ้ยเหี้ย
เก่งจริงเว้ย
<laughs> เอ้ยแตกหนึ่งขวานเพชรเหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดดออกมาเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เอา โอ้โหที่นี่อ่ะครับเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกูไม่มีเกาะแค่นั้นแหละที่กูพูดแค่นั้นแหละควายไอ้เหี้ยมันไม่เท่าเทียมกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวคราวหน้า
ไอ้สัสกูบอกเลยไอ้เหี้ย
กดตั้งนานพวกมึงอีกโด
เมื่อกี้กูจุกได้โคตรเท่เลย
พวกเราไม่มีเกาะเลยเนาะไอ้เหี้ยมันมีแต่
อ่าเดี๋ยวคราวต่อไปไม่มีเกาะ
ไอเดียวมึงกันรับ
แม่
อันภาษาก็มึง
ไอ้เหี้ย
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
เกิดมาลมได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนลุมว่ะโดนลุมว่ะโดนลุมว่ะ โดนลุมว่ะทุกคนโดนลุม
ไอ้บีไปบีไป
มาเลย
เย็ดแม่กูไม่เอาในเกมนะชีวิตจริงเลย
<laughs>
ไอ้บีไป
เจอกันสิ
เร็ว
บีไป
ท้ายเจอกันดิรออยู่
แทงให้กูแทงให้เร็วเออธนูไปฟังพ่อมึงอ่ะ
ครับ
กูคือว่าไอ้ไอ้ครับ
มาเลยเดี๋ยวถอดเกาะให้ดูเลยก็ได้รอก่อน
มาดิ มาทอดดิ
มาสอนแล้วเนี่ยมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ได้เฮ้ยใครใครวะไอ้เหี้ย
ทอดก่อนดิ
อย่างดีพวกมึงอย่าเพิ่งตีกูดิเพื่อนเลย
ไม่อยากปี
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย ได้
<laughs> โอเคก็จะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะสิบห้านาทีแล้วพอละ
อย่าลงแม่งเลย
โอเคครับพวกมันน่าจะปัญญาอ่อนกันแล้วครับโอเคครับจบเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ
กูขอร้องแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคนกดไลค์ด้วย
อย่าลืม dislike ช่องเกมเมอร์งงทีวีนะครับ
เฮ้ยพูดอะไรไม่เอาไม่ดีไม่ดี
dislike นะครับ dislike
ไหลเลย
เย้
report ช่องเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยไอเวน
ทุกคนต้อง dislike ช่องเกมเมอร์งงทีวีนะครับเย
ไอ้ยี่นิว
เ
้
เล่นสนุกไอ้สัส
อ๊
เจ็บแม่ลุงแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ยนะหี
<laughs> มาดิเอาขวานเอาขวานเอา
อยากโดนตีอะเขาแบบแบบว่าเขาอยากโดนตีก็มาแล้วไอ้โง่
เฮ้ยพอหมู่บ้านเออใครเอาขวานไปดิ
พอแบบ พอแบบของหมูโง่ไงไอ้เหี้ย
พระเอกมาแล้ว let's go
เออพระเอกอ่ะเอาไอ้คลิป
ฮ่าไม่ฮ่าไม่ฮ่า ฮ่าไม่ฮ่าไม่ฮ่าฮ่าไม่ฮ่าไม่ฮ่าฮ่าไม่ฮ่า กูจะตาย
เฮ้ยจะตายจะตายจะตายอ้า
บีสวยบี
โอ้ ยเหี้ยชายชายเอาตัวรอดที่หนึ่งของกู
สามสองหนึ่งฮ่าไม่ฮ่าไม่ฮ่าเต้า
โอเคจบอย่างนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ผมกันนะครับ